We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลกับเฮียฮอนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ หนึ่ง ตุลานะครับ ก็เริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วนะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนะครับเฮียให้เอเวอร์ตันไปจบเกมสวยหรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกอร์สูงแรกนะครับ สูงเต็มเกมแล้วก็บอลเต็งแตกหมดทุกหน้านะครับสามหน้าที่เฮียให้ไปเมื่อคืนนะ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็แตกนะครับเมื่อคืนนะ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลนะครับอ่าคาราบาวครับนะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลอาร์เซน่อลนะครับเพิ่งให้ไปหมาดๆนะครับกลับมาเจออีกแล้วนะครับคู่นี้นะเวลาตีหนึ่งสี่ห้านะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับไม่โกงไม่เกรียนนะกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับรับรองเลยนะครับว่าบอลทุกคู่ที่เราแจกนะเราคัดมาแล้วครับว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะ มาเข้าเรื่องกันนะครับคืนนี้นะเวลาตีหนึ่งสี่ห้านะครับลิเวอร์พูลนะครับจะเจออาร์เซน่อลนะครับก็ต้องบอกว่าคืนนี้มีความเป็นไปได้มากที่ทั้งคู่นะครับจะส่งนักเตะนะครับผู้เล่นนะครับเป็นชุดเล็กนะ ทุนสำรองนะครับมีความเป็นไปได้มากนะครับเพราะฉะนั้นนะคืนนี้หวังอะไรมากไม่ได้ครับก็ต้องรอลุ้นรายชื่อนักเตะที่ออกมากันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติคู่นี้ก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะห้าเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับกลายเป็นลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะครับชนะไปสามนะครับแล้วก็เสมอสองแล้วก็แพ้อาร์เซน่อลไปหนึ่งเกมนะครับเกมที่แพ้อาร์เซน่อลครับถ้ายังจำกันได้ตอนนั้นก็ลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์ลีกไปแล้วนะครับแรงจูงใจก็ตกไปนะครับทำให้ช่วงนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็แพ้ติดต่อหลายเกมนะครับเพราะว่าแรงจูงใจนะครับในการเล่นบอลลีกก็หดหายไปเพราะว่าอ่าคว้าถ้วยมาแล้วนะ ก็เกมล่าสุดนะครับที่เจอกันในบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเพิ่งเจอไปเมื่อ สองสาม วันก่อนนี่เองนะบอกว่าลิเวอร์พูลคืนนั้นทำได้ดีมากนะครับชนะอาร์เซน่อลไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับครึ่งแรกนะครับยิงกันถึงสามลูกนะครับสกอร์สูงก็แตกกันไปเต็มๆนะครับแล้วก็จบเกมที่สามประตูต่อหนึ่งสกอร์สูงก็แตกนะครับสกอร์สูงต่ำก็แตกสกอร์สูงเต็มเกมก็แตกนะครับบอลเต็มก็แตกนะครับคืนนั้นนะบอกว่ารับทรัพย์กันไปเต็มๆกันเลยทีเดียวนะ คืนนี้เราจะมาลุ้นกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติห้าเกมล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันนะครับสกอร์สูงแรกนะห้าเกมล่าสุดของสกอร์สูงแรกนะครับบินแตกหมดเลยนะครับไม่มีบินไหนตายเลยนะครับแล้วก็กินเต็มกันทุกบินเลยนะส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเวลาคู่นี้เจอกันนะสี่จากห้าเกมล่าสุดบินแตกนะครับแล้วก็ตายไปแค่บินเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูสถิติฝั่งฝั่งชาวบ้านอย่างลิเวอร์พูลกันนะครับห้าเกมล่าสุดนะ ห้าเกมล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็ชนะอาร์เซน่อลไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับใน ศึกพรีเมียร์ลีกนะ แล้วก็ชนะลีดยูไนเต็ดสี่ประตูต่อสามนะครับก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีนะครับถึงอ่า ฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลยังโหดเหมือนเก่านะครับส่วนสถิติห้าเกมล่าสุดสกอร์สูงแรกของลิเวอร์พูลนะก็ต้องบอกว่าห้าเกมล่าสุดบินแตกหมดเลยนะครับไม่มีบินไหนตายเลยนะไม่มีบินบินไหนตายเลยนะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ดีมากนะส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับแตกไปจากสี่จากห้าเกมล่าสุดบินแตกนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของฝั่งอาร์เซน่อลกันบ้างนะครับอาร์เซน่อลห้าเกมล่าสุดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมที่แพ้ก็แพ้ลิเวอร์พูลไปนะครับในอ่า สองสาม วันก่อนนะส่วนสกอร์สูงแรกของอาร์เซน่อลนะครับก็บินแตกไปสี่นะครับตายหนึ่งนะครับส่วนบินสกอร์สูงเต็มเกมนะครับบินแตกไปสามตายสองนะก็ต้องบอกว่าอาร์เซน่อลเล่นได้ดีนะครับแต่ว่าเจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างจะลุ้นหนักอยู่นะครับแต่ว่าคืนนี้นะครับเฮียมองว่าคืนนี้นักเตะนะครับน่าจะมีการ rotation นักเตะกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าคืนนี้นะลุ้นกันหนักพอสมควรนะครับสำหรับความคิดของเฮียนะก็ต้องไปดูรายชื่อนักเตะกันด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะว่าจะเปิดมายังไงนะครับกดได้ไหมนะ มาครับราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็นอ่าลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกน้ำแปดหกนะครับน้ำแปดหกถามว่าน้ำสวยไหมก็ค่อนข้างจะสวยนะครับไม่สวยมากนะครับน้ำราคาแปดหกนี้ทำคนเสียเงินมาเยอะแล้วนะครับแต่ก็ได้เงินมาก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะก็ต้องบอกว่าคู่นี้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับคืนนี้นะอยู่ที่ตัวผู้เล่นนะครับรายชื่อนักเตะที่เปิดออกมานะครับว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าจากราคานี้นะเฮียก็ขออยู่ฝั่งลิเวอร์พูลไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ครับลิเวอร์พูลนะตัวนักเตะนะครับผู้เล่นสำรองก็ โหดอยู่พอสมควรนะครับไม่เหมือนฤดูกาลก่อนๆนะเพราะฉะนั้นบอลเต็งเฮียขอไปลิเวอร์พูลนะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เวลาเจอกันนะครับถ้าดูจากสถิติแล้วยิงเยอะทุกเกมนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณสามลูกต่อเกมเลยนะครับก็ต้องบอกว่าสองลูกครึ่งควบสามนี่กดได้สบายนะครับไม่น่าจะต้องคิดอะไรมากเลยนะส่วนสกอร์สูงแรกหนึ่งลูกนะครับเฮียมองว่ากดได้สบายเลยนะครับไม่ต้องคิดเหมือนกันนะสรุปนะครับบอลเต็งนะครับบอเฮียขอไปฝั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเฮียก็ขอไปสองลูกครึ่งควบสามนะครับแล้วก็สกอร์สูงแรกเฮียก็ขอกดไปด้วยนะ สรุปเลยนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับกดลิงก์ด้านล่างกันมาสมัครได้เลยนะสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ ขอให้พรุ่งนี้นะครับทุกคนตื่นเช้ามานะครับเปิดโทรศัพท์ดูรับทรัพย์กันเลยนะครับรับตังค์กันทั่วหน้านะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ